โปรแกรม GPS วัดที่ดิน อธิพจน์เป็นโปรแกรมวัดที่ดินใช้สำหรับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต สำหรับระบบปฏิบัติการ Android ทุกรุ่น วัดพื้นที่ด้วยระบบดาวเทียม GPS ใช้งานง่ายๆ แม่นยำ เพียงกดปุ่ม2ครั้ง คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของพื้นที่ที่ต้องการวัด ทุกท่านก็วัดพื้นที่ได้แล้ว เป็นโปรแกรมที่ช่างรังวัดช่างสำรวจ และเกษตรกรทั่วประเทศใช้กันอย่างแพร่หลาย โปรแกรม GPS วัดที่ดิน อดิพจน์เหมาะสำหรับนายช่างรังวัด ช่างสำรวจ เกษตรกรใช้วัดพื้นที่ประเมินราคา สำหรับงานเกี่ยวข้าว ไถนา ตัดอ้อย สวนยางพารา และงานกสิกรรมทุกประเภท คุณสมบัติของโปรแกรม GPS วัดที่ดินอธิพจน์สามารถใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัส โดยการเดินรอบตามพื้นที่ที่ต้องการวัด ก็สามารถคำนวณพื้นที่และรายได้ พร้อมทั้งรายงานสรุปยอดเป็นรายเดือน รายปี วิธีการใช้โปรแกรมในการวัดพื้นที่ 1. เปิดโปรแกรมและเลือกตั้งค่าระบบ 2. กดปุ่มเริ่มต้น แล้วเดินรอบแปลงที่ดิน 3. กดปุ่มสิ้นสุดณตำแหน่งแปลงที่ดินสุดท้าย 4. ป้อนอัตราการจ้างเป็นเงินบาทต่อไร่แล้วกดตกลง 5. จะได้เนื้อที่และรายได้ค่าจ้าง 6. กดปุ่มบันทึก โปรแกรมอธิพจน์มีเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานสะดวกใช้งานง่าย เช่น 1. สามารถขยายรูปให้มีขนาดใหญ่ได้ 2. สามารถย่อรูปให้มีขนาดเล็กได้ 3. สามารถขยายรูปแบบเลือกรูปสี่เหลี่ยม 4. แสดงรูปก่อนหน้า 5. แสดงรูปขนาดเดิม 6. วัดระยะทาง 7. เป็นเครื่องคิดเลข การใช้โปรแกรมเปิดงานเก่า กดเมนูและเปิดไฟล์เก่าดังภาพ 2. เริ่มงานใหม่ กดเมนูสร้างไฟล์ใหม่ พิมพ์และกดตกลงดังภาพ การสรุปรายงานเนื้อที่และรายได้ทั้งหมด 1. กดเมนูและเลือกรายงาน 2. กดเลือกเดือนปีพ.ศ.ที่ต้องการดูรายงาน 3. กดปุ่มรายงาน 4. จะแสดงรายงานจำนวนแปลงทั้งหมด เนื้อที่ทั้งหมด และรายได้ทั้งหมด โปรแกรม GPS วัดที่ดินอธิพจน์ ผู้พัฒนาโปรแกรมรังวัดที่ดิน เจ้าแรกที่ใช้งานง่ายที่สุดในประเทศไทย